วันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 สำนักงาน กสทช.เขต 11 นำโดย นายพงศกร แก้วจันทร์เหนือ ผู้อำนวยการสำนักงาน กสทช.เขต 11 ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสมุทรปราการ โดยนายพัชระ ศศิชาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสมุทรปราการ บรรยายหัวข้อเรื่อง แผนประสานงานกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน และวิทยากรจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 1 ปทุมธานี และทีมงาน ได้จัดอบรมการฝึกซ้อมแผนประสานงานกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน
นะหลังจากที่ได้ไปคุยกับฝ่ายปฏิบัติของท่านแล้วโครงสร้าง
ณห้องประชุม Move 1 อาคาร Move Event Center
นะระบบของท่านแผนของท่านมันมีความเป็นไปได้ครับ
โรงแรมเมสันเพลสจังหวัดสมุทรปราการ
ที่จะเลยแต่ขออนุญาตเป็นระบบ
โดยมีนายเจนเจตเจนนาวิน
นะครับสามารถติดต่อได้ที่ในตัวนี้แผนตรง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ด้านนโยบายและแผนแก้ปัญหามีแนวทาง
เป็นประธานในพิธีเปิด
การ
แผนที่
อบรมสัมมนาในครั้งนี้นะครับ
นะครับของ
เพื่อที่จะ
พื้นที่ที่รับผิดชอบ
เป็นการ
ของทางกสชเขต
บูรณาการ
11 ก่อน
นะครับ ให้ความเข้าใจ
ว่าพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบเวลาเกิดสาธารณภัยนะหรือไม่เกิดสาธารณภัยภาวะปกติเนี่ย
รวมถึงประสานงานนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินขึ้นครับ
จังหวัดอะไรบ้าง
ถ้าเราพูดถึงว่าเราต้องการอะไรและวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเนี่ยนะครับ
นะครับมีข้อแตกต่าง จาก
เพื่อที่จะทำความเข้าใจนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
การบัญชาการ นะด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคือว่า
ในการ
ถ้าเป็นกทมเนี่ย
ปฏิบัติหรือหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานนะครับ
จะเป็นเขตปกครองพิเศษครับ
กรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับจะได้ทราบหน้าที่ของตัวเอง
นะครับถ้า ยังไม่ยกระดับจากระดับ2ไประดับ 3เนี่ย
และได้ร่วมบูรณาการในการปฏิบัติช่วยเหลือ
นะครับผู้ว่ากทมบอกว่าเอาอยู่เนี่ยยกไม่ได้นะครับ
นะครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
เหมือนปี
นะครับต่างๆและเข้าถึงการช่วยเหลือ
54มีการสั่งการบนเครื่องบินนะฮะ เพราะว่ากทมบอกเอาอยู
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก
่
ภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินนั้นครับ
แต่ปทุมบอกแตกแล้วครับ
ครับขอบคุณท่านผอมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วท่าน